One, two, three, come on!
สวัสดีครับทุกๆคนวันนี้นะครับก็กำลังจะเข้าใกล้ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ แล้วกำลังจะเปลี่ยนปีแล้วและแน่นอนว่าเป็นสิ่งที่ทุกๆคนตื่นเต้นกันมากในเรื่องของการเปลี่ยนปีจะเกิดการเปลี่ยนแปลงอะไรกับวิถีชีวิตของแต่ละบุคคลบ้าง สิ่งที่จะนำมาซึ่งการเปลี่ยนแปลงนะครับก็คือถ้าในทางดวงจีนเนี่ยเราจะมีอันนึงที่มีความสำคัญก็คือการมาขององค์ไท้ส่วยนะแล้วการมาขององค์ไท้ส่วยเนี่ย บางปีเนี่ยเราก็จะเห็นว่ามาทิศนั้นบ้างทิศนี้บ้างนะครับแต่ละปีเนี่ยไม่เหมือนกันซึ่งวิธีการมาขององค์ไท้ส่วยเนี่ยไม่ได้มาแบบสุ่มสี่สุ่มห้าลอยๆมานะครับตามตำนานของจีนโบราณเนี่ยจะมีผังหนึ่งที่เรียกว่าผังหลอซูซึ่งผังนี้เป็นผังศักดิ์สิทธิ์เป็นผังดาวที่มีการเปลี่ยนแปลงแล้วก็ใช้ในการคำนวณต่างๆของดวงจีนมาตลอดเลยนะซึ่ง ในแต่ละปีก็มีการใช้คำนวณทิศการมาขององค์ไท้ส่วยเช่นเดียวกันนะครับสำหรับปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้นะครับก็จะมีการคำนวณการเดินทางมาขององค์ไท้ส่วยว่ามาจากทิศไหนด้วยนะซึ่งวันนี้เนี่ยผมจะมาเขียนให้ดูว่าการมาขององค์ไท้ส่วยและแต่ละทิศเนี่ยจะมีความหมายยังไงนะครับสำหรับปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เนี่ยดาวประจำปีคือดาวหมายเลขหกนะครับดาวหมายเลขหกโดยผังหลอซูเนี่ยปกติเนี่ยดาวประจำตรงกลางเลขห้าแต่ว่า สำหรับปีนี้เป็นเลขหกเพราะฉะนั้นเอาเลขหกเข้าสู่ตรงกลางแล้วก็เป็นการเดินดาวเขาเรียกว่าเดินดาวเนาะตามผังหลอซูแล้วเราก็จะได้เห็นว่าดาวแต่ละตัวเนี่ยดาวแต่ละดวงเนี่ยเกิดขึ้นยังไงบ้างมายังไงบ้างและส่งผลดีร้ายยังไงบ้างในแต่ละทิศนะครับพอลงดาวลงในช่องผังหลอซูเข้าไปแล้วเนี่ยเราจะเห็นว่าเลขหกอยู่ตรงกลางเนาะ คราวนี้แล้วองค์ไท้ส่วยคือดาวไหนนะครับองค์ไท้ส่วยคือดาวแปดนะครับองค์ไท้ส่วยคือดาวแปดอันนี้อันนี้คือทิศอะไรอันนี้คือทิศเดี๋ยวนะอันนี้อ่าอ่า ตะวัน อ่าเขียน พบว่า องค์ไท้ส่วยมาจากดาวแปดคือทิศตะวันตกนะครับ ดาวแปดคืออะไรดาวแปดคือดาวโชคลาภนะดาวโชคลาภนะครับเพราะฉะนั้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับจะเวลาไหว้หรือว่าขอพร องค์ไท้ส่วยจะสถิตอยู่ทางทิศตะวันตกนะครับให้เราขอพรแล้วก็ไหว้ในทางทิศตะวันตก ไม่ว่าจะทำพิธีอะไรต่างๆที่เป็นการแก้ชงหรืออะไรต่างๆเนาะก็จะหันไปทางทิศตะวันตกแล้วดาวแต่ละดวงมีความหมายยังไงบ้างเราไล่กันมาเลยนะตั้งแต่ดาวหนึ่งดาวหนึ่งคือดาวสติปัญญานะครับดาวสติปัญญาเนี่ยคือถ้าเกิดว่าเราต้องการในเรื่องสติปัญญา อ่ะก็ให้ขอพรไปทางทิศใต้นะขอพรไปทางทิศใต้ดาวสองดาวสองคือดาวป่วยไข้นะครับการทำกิจการอะไรที่หันหน้าไปทางทิศเหนือหรือทำในทางทิศเหนือของบ้านเนี่ยจะเป็น ทิศ ไม่ค่อยมงคลเท่าไหร่นะทิศหน้าปีหน้าปีหกสี่จะเป็นปีที่ไม่ค่อยมงคลกับทางทิศเหนือนะครับต่อไปคือดาวสามดาวสามเนี่ยคือเป็นดาวทะเลาะวิวาทปากเสียงคดีความอันนี้ จะอยู่ทางทิศตะวันตกเฉียงใต้นะอันนี้ก็ให้ระมัดระวังเป็นทิศที่จะจะต้องระมัดระวังประจำปีอ่ะเดี๋ยวผมกาไว้ก่อนนะว่ามีทิศไหนบ้างจะต้องระมัดระวังต่อไปดาวสี่ครับดาวสี่คือดาวการศึกษาดาวเสน่หาความรักความสัมพันธ์อันนี้จะเป็นทิศมงคลนะครับอยู่ทางทิศตะวันออกทิศนี้เนี่ยจะเป็นทิศที่เรียกว่าถ้าใครที่อยากมีแฟนหรือว่าอยากจะเสริมมงคลต่างๆหรือว่าต้องการในเรื่องของการศึกษานะครับให้หันหน้ารับพลังไปทางทิศตะวันออกนะครับเป็นทิศเอ่อเป็นทิศที่มาของดาวสี่นะครับดาวสี่คือดาวดาวการศึกษาดาว เสน่ห์อะไรประมาณนี้นะเป็นดาวที่ดี ต่อไปดาวห้าดาวห้าคือทิศวิบัตินะครับเป็นทิศเบญจพูดเป็นทิศที่ไม่ดีเหมือนกันอ่าอันนี้ก็อยู่ทางทิศตะวันออกเฉียงใต้ไม่ดีนะต่อไปดาวหกครับดาวหกอยู่ตรงกลางดาวหกคือดาวตำแหน่งยศศักดิ์นะครับอันนี้ถ้าจะทำการใดๆเนี่ยก็ให้ทำกลางบ้านเพื่อให้ดาวหกนี้ส่งผล ดาวเจ็ดครับดาวเจ็ดคือดาวโจรแก่งแย่งแข่งขันรุนแรงอันนี้ก็ไม่ค่อยดีเหมือนกันนะอยู่ทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือนะครับก็ ดาวแปดดาวโชคลาภเราคุยกันไปแล้วเป็นดาวที่ดีเนาะแล้วก็ดาวเก้าคือดาวความยินดีชื่อเสียงโดดเด่นปัญญาสว่างแล้วก็ความกระตือรือร้นนะครับเป็นดาวมงคลเพราะฉะนั้นดาวมงคลที่เราจะ สนับสนุนนะก็จะมีสี่ดวงดาวที่ไม่มงคลก็จะมีสี่ดวงเพราะฉะนั้นเนี่ยจะทำการใดๆในทางฮวงจุ้ยจะมีการถือในเรื่องของทิศทางมากๆเลยเพราะฉะนั้นในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับทิศที่เป็นมงคลทำการได้ก็คือทิศตะวันตกนะครับเป็นดาวไท้ส่วยเป็นดาวโชคลาภ ดาวหนึ่งคือเรื่องของสติปัญญา เรื่องของ เรื่องทางเพศอะไรเงี้ยเรื่องที่จะทำให้ เรื่องราวดีๆเกี่ยวกับสติปัญญานะครับก็จะเป็นทิศใต้ทิศตะวันออกก็จะเป็นดาวสี่คือดาวศึกษาดาวการศึกษาดาวเสน่ห์แล้วก็ทิศตะวันออกเฉียง ตะวันออกเฉียงเหนือเป็นดาวเก้านะครับเป็นดาวความยินดีชื่อเสียงอ่าอันนี้จะเป็นสี่ทิศที่มีความมงคลนะอีกอันนึงดาวหกอยู่กลางบ้านอ่า เพราะฉะนั้นนี่คือทิศที่เป็นมงคลของ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ทิศอื่นๆไม่แนะนำให้ทำการมงคลนะครับแต่ว่า จริงๆมันก็จะมีข้อแม้ด้วย มีข้อแม้ว่าถ้าเราจำเป็นที่จะต้องทำการมงคล นอกจากนี้ยังต้องมีการคำนวณเรื่องของวันเดือนแล้วก็ยามที่เข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะครับ อันนี้เป็นแค่ส่วนหนึ่งในเรื่องของปีเท่านั้น ถ้าเกิดจะทำการมงคลใดๆ ให้ปรึกษาสินแสที่มีความรู้ในเรื่องของทิศทางด้วยนะครับ สำหรับวันนี้แค่นี้ก่อนละกันครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจ และกด Subscribe เพื่อไม่พลาดทุกการอัปเดต แล้วเจอกันครับ